ไส้อาเจียน
นี่เอาสนั่นไตรภพมาให้เนี่ย ลองกินแคปซูล ใส่มาให้2หยดเป็นสนั่นไตรภพสูตรนี้มีตำรับยาอย่างดีเลยอ่ะ ของดีนะเนี่ยหมอเขาปรับปรุงมาให้ ลองกินดู
แก้อะไรอ่ะ
ก็นี่แหละมันจะช่วยให้เรื่องแก้อาเจียนกินได้อะไรพวกเนี้ย ดีขึ้นเลยแหละ แล้วแผลเป็นไงมั่ง
เหมือนเดิม มันไม่ค่อยดีเลย มัน คลื่นไส้อาเจียน ออกมาเป็น น้ำลาย
อืม
กินอะไรก็ยังไม่ได้
ไม่หยดน้ำมันนะ
อืม หยดมั่งไม่หยดมั่งแล้ว ส่วนมากจะหยดกลางคืนกรรมแล้ว
แล้วแต่เวรแต่กรรม ทรมานอ่ะเด็
ทรมานเลย ฮัลโหล รู้สึกวันนี้ไม่ค่อยดีเลยค่ะ ยังเลยวันนี้กินอะไรไม่ได้เลยมันอ้วก นี้
ใคร
ไปขอเทศบาลก็ทิ้งแล้วเขาบอกว่า ทำได้อย่างเดียวก็คือว่าต้องเอาลุงอะออกทีวีออกสื่อ
ว่า
ให้ช่วย เพราะว่าพี่น้องไม่เอาแล้วก็น้องที่เอาที่ไปเขาก็ไม่รับผิดชอบ
อืม
เป็นบ้า
อืม
ออกสื่อได้อย่างเดียวให้สังคมแบบช่วยเหลือ
อืมอืมอืม
ให้สังคมประจานพี่น้อง
เอา <laughs> มันเป็นกรรม
คนไหน ไม่ใช่คนไหนที่ว่าเราไม่ดีเราก็เน้นบอกเขาไปดิคนไหนไม่ดีก็เราก็เอาคนดีๆไอ้คนที่แบบ ที่อย่างอีส้มมันเอาที่ไปแล้วมันไม่รับผิดชอบเนี้ยก็ให้มันรับผิดชอบไป
อืม
ก็ให้สังคมก็ตาหน้ามันไปเพราะมันไม่รับผิดชอบนี่
อืม
จะให้มั่งก็จะ ต้องให้เดือนละพัน มึงรู้บ้างไหมเนี่ยว่าเราไม่ได้ทำงาน เนี่ยมึงถ่ายเลยมึงถ่ายเนี่ยแล้วปริ้นออกมากูสักใบนึงถ่ายปลาเนี่ย กูไป หาเขามาทิ้งแล้วเดี๋ยวกูจะไปอีกรอบนึงเขาบอกว่าต้องเอาออกสื่อเขาบอกงี้ ทำไมออกสื่อมันช่วยอะไรไม่ได้ตอนเนี้ยกฎหมายเขาช่วยอะไรไม่ได้คนทำผิด
อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยพ่อหนุ่มอ่ะ
ทำผิด
ตอนนี้พ่อหนุ่มอายุเท่าไหร่แล้ว
ถ้าให้สื่อช่วยอ่ะถึงจะได้เขาบอก
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
อายุ96
96
เขาจะได้ หามูลนิธิเข้ามาช่วยเหลือด้วย
อืม
อย่าง ไอ้ส้มมันบ้า มันก็เอาใบบ้าอยู่แต่เองแหละ
คราวนี้ได้เดินเอาปี๊บคุมหัวหมดเลยมึงไป
อ้าวทุกคนเขาก็มีปัญหากันหมดเนาะ มันต้องขอความช่วยเหลือจากเขาอะ ถ้าไม่ขอความช่วยเหลือจากสื่ออะลูกมึงจะได้ที่ไหมล่ะ
อืม
ไอ้แจ๋ไม่ได้ที่หรอกนะถ้าไม่ขออะ แล้วตกไปถึงไอ้นั่น ไอ้ส้มตายตกไปถึงไอ้นั่นมันจะได้อยู่กันไหมล่ะ
อืม
เดี๋ยวแม่ก็ขายช่วย
โอเค
เพราะฉะนั้นอะถ้าไม่บอกสื่ออะ มันช่วยไม่ได้หรอกนะ ไอ้ช่วยปากช่วยท้องหนุ่มมาได้อยู่กูเลี้ยงมึงได้อยู่ แต่ว่าเนี่ยเดือนเนี้ยกูไม่ได้ทำงานเนี่ยมึงลองคิดดู เอามันการที่จะตะกี้มันจะช่วยกู กูว่าถ่ายรูปไปให้มันดูแล้วก็
นี่ก็คือสภาพการเป็นอยู่ของลุงนะครับ ลุงก็จะอยู่ เก็บของเก่ามาไว้ในไร่ นะครับ ไร่แห่งนี้ก็จะมีสมุนไพรมากมาย นะฮะ อย่างตัวเด่นๆเลย นะฮะก็จะเป็น กระบองเพชร นะฮะนี่ บอระเพ็ดจะอยู่นี่ เห็นไหม เดี๋ยว เถามันอยู่ไหนวะ เยอะแยะฮะง่ายๆนี่ เลื้อยมันไหมฮะไม่ใช่ นะเลื้อยขึ้นไปนะครับนี่ก็คือต้น บอระเพ็ดขมมากนี่นะฮะเราจะเอาไปทำยา นะฮะอยู่ในป่านี่แหละ พืชสมุนไพร เห็ดโคนเกิดที่นี่เก็บได้ครึ่งกิโล ตาชาลีอายุ 49เคยประสบอุบัติเหตุไหม
ใช่ อืมเป็นต้อกระจกมาก่อนแล้วก็มาเป็นต้อหิน
เหรอ
20 กว่าปีแล้ว28 ปี
เหรอแล้วตอนนี้เห็นข้างไหนมั่ง
เห็นข้างขวาข้างเดียว
ข้างไหน
ข้างขวาเนี่ย
โอเคแล้วข้างซ้าย
ข้างซ้ายมันเป็นเงาเงา
เงาเงานะ โอเคแล้วใช้น้ำมันเป็นไงมั่ง
มันไม่ปวดเฉยๆมันไม่เคือง
ไม่เปื่อนไม่เคือง
เออมันบางวันมันก็จะดีบางวันมันก็จะไม่ดีไงเนี่ยมันมีเงาแสงสว่างขึ้นมาแต่มันเป็นเงาไง แต่ถ้าไม่ใช้มันจะปวด
เหรอแล้วใช้หยดไหม
ก็หยดไง
หยดข้างที่ไม่ดีใช่ไหม
ทั้งสองข้างแหละ
เฮ้ย ทั้งสองข้างเลยอ่ะ
ใช่
แล้วมันดีขึ้นไหม
มันเป็นบางครั้งนะ
อ่า
บางครั้งมันทำท่าจะดีเนี่ย ทำท่าจะดีก็ดีบางทีมันก็ เป็นหมอกไปเลย
อ๋อโอเค
มัน คล้ายๆกับว่าไง เกี่ยวกับอาหารด้วยป่ะ
อืม
นะ
ชาลีคำจุนใช่ไหมชื่อจริงๆโอเค
อืมอืม
วิดีโอ
ได้แม่ยายมาช่วย นะครับดูหลาน ดูแม่ป่วยเป็นมะเร็ง นะฮะแม่มาจากโคราชนะครับตอนนี้แม่อายุเท่าไหร่แล้ว
63
63แล้วนะครับ ชื่ออะไรคะ
ชื่ออรพิน ชื่อเล่นใบเตย
อายุเท่าไหร่คะ
อายุ 12 ปี
เรียนอยู่ที่ไหนคะ
โรงเรียนอะไรคะ
โรงเรียนทุ่งศึกษาพิทยากำแพงอนุเคราะห์ที่จังหวัดชลบุรี
อยู่ชั้นอะไรคะ
ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1
โอเคค่ะ
เขาจอดแล้ว
ไม่เล่นแล้วเหรอ
เขาจอดแล้ว เขาดูคนอ่อน คนไป คนหายไปไหนอ่ะ
อ้าวเนี่ยก็ขยับสิ คนก็ยืนอยู่ตรงนั้นนั่นเนี่ย ขึ้นรถก่อนสิ กดยังไงอะขึ้นรถอะ
ใส่เกงก่อน ไปตาย ถ้าถ่ายรูปแล้วแววให้ป๊าป๊าดูก่อน
เจ๊เอ๋ ชื่ออะไรน้องตู่เหรอ สวัสดีครับดิ
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
ครับครับป๊าป๊าดูสิ
สวัสดีครับ สวัสดีครับโอเค
ใส่เกงก่อนครับ
ไหนจูเนียร์ จูเนียร์สวัสดีครับสิ
สวัสดีครับให้ตู่ดูชิ
สวัสดีครับเอามาเกาะอยู่นี่นะ อันเนียตู่สวัสดีครับทีดิ
สวัสดีครับสวัสดีครับให้ป๊าป๊าดูก่อน
สวัสดีสวัสดี bye bye ดิ bye bye ดิ
เร็วเร็วเอา bye bye ให้ป๊าป๊าก่อน bye bye ก่อน
เปียกเปียก
bye bye ดิ
บายบาย